ตอนนี้กำลังสร้าง อย่ามองข้ามฉันนะ หากเจอใครที่ดีกว่า
โอ้ยแพ้อีกแล้ว อย่างเงี้ยต้อง LazMall โอ้ ช็อปสินค้าของแท้จากแบรนด์ดัง คืนง่ายภายใน สิบห้า วัน ดาวน์โหลดแอปแล้วช็อปเลย
น้องพอดีตอนนั้นฟังค่ะก็จะคอ สีหน้าหน้ามันมาเลยนะคะเพื่อนพอดี จะทำคลิป night routine กันนะคะ ช่วงก่อน ตอนยังไม่เปิดเทอมนะคะเพื่อนๆแล้วก็ พรุ่งนี้พี่เราจะทำการเกี่ยวกับวันแม่นะคะเพราะว่าครูสั่งงานไว้เนาะ นะคะเพื่อนๆทุกคนว่าทำกับข้าวให้พ่อแม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอน ไอซองในงานการบ้านให้ดูด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรีวิวให้ดูด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Tararat Sriurai ดอทคอม เหมือนเดิมเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูกันเลย เพื่อนๆนี่ อะไรเอ่ยนี่ข้าวผัด ผัดปลาทูน่าแล้วก็มีกุ้งด้วยนะคะเป็น นี่ ทำใหญ่เลยทำเยอะเลยนะคะเพื่อน แล้วก็พี่หนุ่ยอย่าลืมไปดูด้วยนะ นี่อันนี้นี่อันนี้น้ำมันที่จับไว้เช้านะยังไม่ได้ออก นะคะเพื่อนให้ดูเนาะ อันนี้เป็นผัดพริกอุ่นแล้วนะคะเพื่อนอุ่นแล้วอุ่นกับข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่เครื่องเคียงเวลากินกับข้าวผัด นี่มีปลาดุกด้วยนะคะ มีแตงกวามีมะนาวแค่นี้แหละเพื่อนแล้วก็ มี มีน้ำพริกปลานะคะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูจากข้างนอกกัน ให้ดูให้ทั่วเลย นี่เดี๋ยวค่อยฝาดบ้านทีหลัง เดี๋ยวจะล้าง จานอีกนะคะนี่ คนไหนที่เคยดูใน ในในคลิปกันก่อนแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกองซับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ กันดีฝ่า นี่โทษผ้า เดี๋ยวนี้เราซักเสื้อนะ นี่ ดูบรรยากาศกัน สวยไหมเพื่อน เดี๋ยวพาไปดูนี่กันก่อนเลย ให้ดูนี่นะคะเหมือนซองไปรษณีย์ของการบ้านชุดใหม่ชุดที่สามนะคะ นี่ เยอะมากดู เยอะมากเลย ถ้าดู นี่ ห้องเคยรีวิวให้แล้วเนาะ นี่เห็นตัวพี่อ้อย นี่แต่งตัวแบบ สไตล์ญี่ปุ่นนั่นนะเพื่อนสไตล์ญี่ปุ่นเลย ยังไงคะ เหงื่อเยอะหน่อยพอดีเรียนมาแล้วก็ทำการบ้านด้วยเนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะ พักผ่อนแหละ เก็บแรงไว้เรียนพรุ่งต่อพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ออมสอบแล้วนะคะพรุ่งนี้พี่ออมสอบแล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้นี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวรอดูตอนเย็นกันนะคะเดี๋ยวรอดูพี่ออมจะทำอะไรบ้างเนาะ เจอกันที่นี้นะคะบ๊ายบายแล้วก็ รักพี่หนูมากเลยนะ เป็นน้องพอดีก็ต้องนอนเลยเหรอความผ่านทำได้ในทีม ก็ทาครีมเรียบร้อยแล้วก็แปรงฟันเรียบร้อยอาบน้ำ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตัดต่อคลิปให้อีกพรุ่งนี้เนาะ รอดูกันทุกคนเลยนะคะ <laughs> วันนี้ก็มีจำเดือนอยู่บ้านอะไรเนาะ เดี๋ยวให้ดู มุมโต๊ะเครื่องเขียนของเอ้ยมุมโต๊ะเครื่องเขียนในห้องนอนของพี่อ้อยนะคะ ดูบรรยากาศนะเดี๋ยวพี่ก็รอพี่เราทำงานเสร็จก่อนเนาะ แล้วเขาก็มานอนที่นี่แล้วค่ะเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ พรุ่งนี้พี่อ้อมสอบแล้วนะคะเพื่อนแล้วก็เป็นแรงใจพี่อ้อม สอบให้ผ่านด้วยนะคะพี่อ้อมต้องการแรงใจมากๆเลย นี่ ก็ไม่โฟกัสเนาะ ปรับใหม่ ให้ดูบรรยากาศห้องนอนกันนะ เพื่อนนี่ค่ะห้องนอน มีเห็นแอร์ไหมเพื่อน เย็นชื่นใจเลยอะ มีสภาพ <laughs> จัดใหม่ได้จัดอีกนะ พรุ่งนี้พี่อ้อมครูสั่งงานให้ทำ การ์ดแบบแม่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง เตรียมหยิบสติกเกอร์อะไรมานี้เนาะ ติดสติกเกอร์น่ารักๆตกแต่งนะคะ นี่ มีอะไรบ้างนี่ให้ดูนี้นะ โอ้โอ้กล้องสั่นกล้องสั่น นี่นี่ที่ใส่สติกเกอร์นะคะ ที่เคยบอกไปแล้วคร่าวๆนะ ไม่อยากบอกซ้ำเนาะ อยากรีวิวให้ดูแหละ ให้ดูสมุดนี้กัน ห้องนี้ที่เราทำกันบ้านห้องนี้นะห้องนี้ก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ เป็นสมุดที่ซื้อมานะคะเพื่อนๆใช้ตอนเรียนแหละไม่ได้ คาดว่าไม่ได้ใช้ตอน จดสรุปสอบเนาะ น่ารักไหมเพื่อนดูเป็น ภาษาญี่ปุ่นไหมเอ่ยโฟกัสไหมให้ดูให้ดูดี น่ารักไหมล่ะ นี่น่ารักไหม เก็บก่อน นั่นนึง ลงหน่อยนี่ <laughs> พี่ออนอยากมอบอะไรนี้ให้กับทุกคนเลยนะ สถานการณ์โควิดรอบที่สามก็สู้ๆกันไปนะคะ แล้วก็ รุ่นน้องก็ใจตั้งใจเรียนออนไลน์กันทุกคนเลยนะ สู้ๆกันไปนะคะ นี่ มีโทรทัศน์ด้วยเห็นไหม นี่รูปที่สามรับปริญญา เดี๋ยวไม่รู้พี่ออนได้จบม หกตอนไหนไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายเนาะ ดูของเรียนฐานซอยแรมกูไปก่อนเนาะ รอลุ้นกันนะคะ แล้วก็พี่โหน่ก็ ทำงานสู้ๆด้วยนะ จะเป็นแรงใจให้ อืม เดี๋ยว นี่ ถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะ เอ้ night routine ถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะ ก็ ใครขนาดเคยมีสอบการเรียนออนไลน์บ้างไหมเอ่ยก็มาคอมเมนต์ ได้ตลอดเวลานะ มาปรึกษาพี่อ้อมตลอดตลอดเวลานะ เพราะว่าบางวิชาเขาไม่ค่อยเก่งหรอกเก่งแค่ไม่กี่วิชาเองน่ะ เพราะว่า ถ้าอังกฤษอะอย่าถามพี่ดีกว่าเพราะว่า ไม่ค่อยเก่งมากเลยเนาะแบบภาษาต่างประเทศคือเก่งได้แค่ภาษาญี่ปุ่นนะ ภาษาญี่ปุ่นเกาหลีอะจีนพอได้นิดนะ อเมริกาพอได้อะไรเงี้ยปรึกษาได้เลย แล้วก็ ถ่ายเท่านี้เนาะเพราะว่าไม่มีเวลาตัดคลิปเลยเนาะ จบคลิปเพียงจบคลิป night routine เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายตอนกินข้าวเนาะไม่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าพ่อแม่ดูข่าวเกรงใจเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายหลับฝันดีกันทุกคนนะตั้งใจเรียนทุกคนนะบ๊ายบาย
พอเมาแล้วบอกว่าโสดอยู่ในโหมดไม้ผัวทำตัวมัวตัวผัวเพื่อนเอาเพละไม่เคยจริงใจใครก็เธอมันใจโลเลบอกรักเพียงแค่วังเย พอเมาแล้วบอกว่าโสดอยู่ในโหมดไม้ผัวทำตัวมัวตัวผัวเพื่อนเอาเพไม่เคยจริงใจใครก็เธอมันใจโลเลบอกรักเพียงแค่หวังเย่แม่สตรีขี้เมา ก็บอกรักเพียงแค่หวังเย่ โอแม่สตรีขี้เมา